สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันนะคะ การงานอาชีพ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ งานใบตองนะคะ วันนี้เรามาประดิษฐ์กระทงสี่มุมกัน ทีนี้เริ่มจากนะคะ การเตรียมใบตอง ใบตองที่นิยม และดีที่สุดสำหรับงานประดิษฐ์นะคะ ซึ่งจะใช้ใบตองจากกล้วยตานี นะคะ คุณสมบัติมีความเหนียว นุ่มนะคะแล้วก็ไม่แตกไม่เปราะง่ายที่สำคัญช่วงใบก็จะยาวนะคะ มีสีเขียวเข้ม เหมาะที่จะนำมาห่อขนม ห่ออาหาร หรือใช้ในงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะ หาได้ง่ายในท้องถิ่นบ้านเรา ทีนี้การเลือกใบตองนะคะ ไม่ควรใช้ใบตองที่ยังอ่อนอยู่ นะคะ เพราะ มันมีความไม่แข็งแรงพอเหี่ยวง่าย และฉีกขาดได้ง่ายนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใบตองเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรง คือใบตองเนี่ยต้องมีความ เหนียวแข็ง ซึ่งเป็นใบตองที่มีอายุนะคะ เหมาะกับการใช้ทำงานประดิษฐ์นะคะ ใบตองนั้นต้องมีความแก่พอสมควร ต่อไปนะคะ การตัดใบตอง ควรตัดให้เหลือหู ใบตองนะคะ เพื่อที่จะให้มีส่วน นะคะ ใช้ในการสังเคราะห์แสง ทีนี้นักเรียนมาดูว่านะคะ ใบตองควรตัดในเวลาสาย เพื่อให้น้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบตองนะคะ มันแห้งและก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ยังคงมีความสดไม่ควรนำมาใช้ในการทำงานประดิษฐ์นะคะ จะทำให้ใบตองนี้แตกง่าย เพราะฉะนั้นสายๆเนี่ยลูกจะมีแสงแดดนะคะ ช่วยทำให้ใบตองเนี่ย อ่อนตัวนะคะ ทีนี้ การใช้ใบตองนะคะ ก่อนนำมาใช้ จะต้องใช้ผ้า นะคะ นุ่มๆเนี่ย เช็ดจากโคนนะคะ ไปหาปลายริ้วของใบ นะคะ ฉะนั้น นะคะ การเช็ดใบตองนะคะ เป็นการทำให้ใบตองเนี่ย สะอาด ทีนี้กระทงสี่มุมนะคะ ใช้สำหรับใส่อาหารต่างๆ ห่อขนมต่างๆ นะคะ ประโยชน์ของใบตอง นอกจากให้ความสวยงามตามธรรมชาติแล้ว ยังมีเคล็ดลับนะคะ ในการเลือกใบตองที่เขียวสด จากนั้นนำไปตากแดดนะคะ เพื่อให้ พอสลด ใบตองจะเหนียวไม่กรอบแตกง่าย แล้วนำมาตัดเป็นรูปวงกลม แล้วจึงนำมา พับเย็บ จะได้กระทงสี่มุม ใช้สำหรับใส่อาหารต่างๆหรือห่อขนมต่างๆนะคะมาดูว่าวัสดุอุปกรณ์ สำหรับทำกระทงสี่มุม นะคะก็มีใบตองนะคะตัดตามขนาดต้องการ มีมีด นะคะคมๆแม็กหรือลวดเย็บนะคะ เขียง ถ้วยเป็นรูปทรงกลม1ใบนะคะ นักเรียนมาดูเลยว่าขั้นที่1ขั้นเตรียมใบตอง นะคะ เลือกใบตองที่มีสีเขียวสดไม่อ่อนหรือแก่ จนเกินไป นะคะ ต่อไป นะคะนำใบตองมาเช็ดทำความสะอาด แล้วฉีกเป็นแผ่น นำมาวางบนเขียง แล้วใช้ถ้วย นะคะ วางทับลงไปแล้วใช้มีดคมๆ ตัดออกมาตามพิมพ์ นะคะเป็นรูปวงกลม ตามขนาดต้องการ นะคะ ต่อไป ขั้นต่อไปนะคะจากนั้น ก็พับจีบมุม นะคะ เย็บ1ครั้ง นะคะพับจีบมุมก็จะเกิด ขอบปากมุมขึ้นมา ขั้นต่อไปก็พับจีบมุมที่2ตรงกันข้ามกับมุมที่1นะคะก็คือเหมือนเราแบ่งครึ่งของ กระทง นะคะแล้วเย็บ ได้มุมเป็นมุมที่2ต่อไปนะคะ พับจีบมุมที่3ระหว่าง นะคะ มุมที่1กับมุมที่2ก็จะได้เป็นมุมที่3เย็บด้วยลูกแม็ก1ครั้ง นะคะตอนนี้เราจะได้กระทง3มุมนะคะ ต่อไปมุมที่4ที่เหลือ ก็จะอยู่ระหว่างกลางของมุม นะคะ ตรงกันข้ามกับมุมที่3แล้วก็ พับมุม จีบมุมขึ้นมาใช้ ลูกแม็ก เย็บก็จะได้เป็นมุมที่4นะคะ จากนั้นเราก็จะได้กระทงสี่มุมตามต้องการ พร้อมใช้ นะคะสำหรับใส่อาหารต่างๆหรือห่อขนมต่างๆอย่างเช่นห่อหมกนะคะ ประโยชน์ก็จะทำให้เกิดความสวยงามตามธรรมชาติ นะคะกระทงสี่มุมสำหรับใส่อาหารต่างๆนะคะ และ นะคะนักเรียนสามารถจะทำให้กระทงเนี่ยมีขนาดเล็ก เราก็จะใช้ วิธีการ นะคะ ภาชนะมีขนาดเล็กลงมา สำหรับในภาพนะคะ เป็นกระทงห่อหมก กระทงสี่มุม เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนะคะ ลงมือปฏิบัติ เย็บกระทงสี่มุม นะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะได้กระทงสี่มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอ จบในเรื่องของการเย็บกระทงสี่มุมไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ